สิ่งที่ห้ามทำเกี่ยวกับหมา 1. อย่าปล่อยหมาหิว ถ้าหมาอยากกิน ก็ต้องให้กิน 2. อย่าโกหกหมา สัญญาแล้วต้องทำ ถ้าบอกหมาว่าจะไปเที่ยว ก็ต้องพาไปเที่ยว 3. อย่าให้หมาเกา เราต้องเกาให้หมา ขอบคุณนะ กดติดตามด้วยนะ